บุคคลใดที่ทนในสิ่งที่คนอื่นทนได้ยาก ทำในสิ่งที่คนอื่นทำได้ยาก บุคคลนั้นจะเข้าถึงความสำเร็จของชีวิต ความอดทน ความขมขื่น จะเกิดขึ้นในเบื้องต้นของการทำความดี แต่จะได้รับความชื่นชมในบั้นปลาย เมื่อผู้ใดชนะมารในใจตนได้แล้ว มารข้างนอกก็จะทำอะไรเขาไม่ได้ เราทุ่มเทเงินทองเป็นแสนเป็นล้านเพื่อรักษากายตกแต่งกาย สุดท้ายมันก็ต้องตาย แต่การรักษาใจไม่ต้องใช้เงินเลยแม้แต่สักบาทเดียว ใครก็ตามมีสติมีสัมปชัญญะ ควบคุมความรู้สึกนึกคิดของตนได้อยู่ตลอดเวลา ทำความรู้สึกให้สำนึกผิดชอบชั่วดี